แกงปลาสร้อยนะจ๊ะ ปลาสร้อยสับละเอียดเนี่ย ใส่กระชายลงไปค่ะ ใส่มะเขือ ใส่ใบกะเพรา แกงสับปลาสร้อย ใส่กระชายหน่อย ใส่มะเขือหน่อย ใส่ใบกะเพราเสร็จ มาตักใส่ถ้วยกันหน่อย โอเคนะคะ ทอดปลาช่อนจ้ะ ปลาช่อนคลุกเกลือทอด ได้แล้วจ้ะ ปลาช่อนทอด อึบ อ่ำ นี่เนื้อปลานี่ นี่ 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 นิ่มๆ ชานแล้วไก่อะ เอาไก่ต้มให้ต่อสินะ ไก่หมา ตั้งกระทะต้มให้ต่อสิ แกงไม่เห็นกินเลยอะ แกงอะ
กิน
บอกไม่เผ็ดแล้วไม่เห็นกินเลยอะ กินแกงกินปลา มันคือกินกับมะม่วงอย่างเดียวไม่ได้หรอกยาย
เลวร้ายตลอดไป ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่าให้ขัดข้อง ให้ได้เงินได้ทอง ให้เงินไหลกอง ให้ทองไหลมา ให้ร่ำให้รวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อายุยืนยาว 900 ปี
โอ้โห แต่คนจีนเขาบอกอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี นี่ยายยังแค่ 900 นะจ๊ะ
ตรงนะ ยายจะร้องเพลงชาติแล้ว
ยายร้องได้แน่นะ
ได้
โอเค เอายืนแล้วค่ะยาย
<coughs> ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ประไทยกับไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัครมัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ทั้งรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาด